แสนเก้า
พี่พี่เซน่าอะไรแสนเก้ามีด้วยเหรอ
อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ด้วยความที่ไม่รู้นะแต่เดาๆอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ
แสน เจ้าเจ้าแครี่เจ้าแครี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ปีเนี้ย
รู้ไม่เต็มร้อยผมไม่ได้มั่วมั่วก็คือมั่วนั่นแหละเดาเอาว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่ต้น ก็วันนี้พบกันอีกแล้วนะพี่ต้นนะน้องแบงค์กับพี่ต้น
บร รยากาศเหมือนเดิม
บรรยากาศเดิมๆแต่
เดิมๆมีแต่รถเข้าใหม่ๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มีให้กดครับ
โอ้โหวันจันทร์นี้ ว้าวันนี้ใคร ใครอยากดูรถวันนี้ร้อยเจ็ดสิบรายการ
นะฮะ เดี๋ยวจะมีทีเด็ดแต่ละคัน
ก็เอาไว้ง่ายว่าสามสิบล้านซื้อ SIA ไม่ได้
เงินซื้อไม่ได้
เงินซื้อไม่ได้
ครับถ้าไม่มากพอ ผิด ไปซื้อเพชรดีมาแล้ว ผิดคาดไปนิดหน่อย
อ๋อไปไปซื้อเพชรดีกรีไปแล้วนะ
เอามากินเอง
เออโอ้โหอ้าวโอ้
นี่ฮะเดี๋ยวใครคิดถึงพี่เอ็มนะเดี๋ยวดูดูรูปไปก่อน
โอเค อ่า เอาพี่เอ็มสวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้พี่ต้นกับน้องแบงค์ดำเนินรายการแทนพี่แล้วเราก็จะทำให้เต็มที่ป่ะทางบ้านครับทางบ้านท่านใดที่อยากจะหารถทำมาค้าขายทำธุรกิจนะพี่
ดูไปก่อนดูไปก่อน นะครับ ใช่มันมีรถให้ท่านเลือกทุกรูปแบบจริงๆ
อ่า
ฟรีดาวทุกคัน
ไม่ต้องดาวออกรถได้เลย
ใช่ครับ
ลูกค้าพิมพ์คำว่าผ่อนใน Facebook มารอได้เลยเดี๋ยวมีเจ้าที่ติดต่อไป
จบเลยพิมพ์คำว่าผ่อน
แต่ระวังนะมิจฉาชีพจะติดต่อท่านไปด้วยต้องดูให้ดี
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ปีศูนย์แปด
รถปีศูนย์แปดนะฮะคันนี้แอคคอร์ดนะฮะรถสวยเกรดซีลูกค้ารถเดิมๆหน้าร้านน้องบิ๊กบอกว่าขายกันอยู่สามต้นต้นพี่ต้นครับ
เป็นตัว E นะครับ โอ้โหคันนี้
เป็นยังไงคันนี้
คันนี้เป็นรถเกรด C นะ
อ่ะสวยพี่
เกรด C รู้กันอยู่แล้วว่ารถไม่ชน
ไม่เดิมๆหมดเลยนะ
อาอาจจะมีเก็บฝากระโปรงหน้าเก็บแก้มเก็บอะไรมาฝาท้ายมาแต่ไม่มีชนนะฮะครับ
เดิมๆอ่า ไม่ชนแน่นอนพี่ต้นกรุงเทพชัดๆอ่ะโอเคต้น
ครับอ่ากรุงเทพฮะ เปิดอยู่สองหนึ่ง
โอ้โห
สองแสนหนึ่งที่จริงราคานี้เขาซื้อกันอยู่ประมาณสักไม่เกินสองห้า
สองแสนหนึ่ง สองห้าสองหกไปได้อยู่
ไม่เกินสองห้าถือว่าซื้อได้ครับขายก็อยู่ขายอยู่ประมาณสักสามสิบหน่อยๆ
อ่า สู้ไม่เกินสองห้าเผื่อค่าดำเนินการเผื่อค่าอื่นๆไว้หน่อย
ใช่ใช่
อ่าก็ประมาณอยู่ประมาณสองเจ็ด
อันนี้ ภายในนี่หรูเลยตัว
ประมาณนี้
X Plus ตัวนี้มีสลูปด้วยนะครับมีสองคันนี่ฮะมีสองคันนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวคันนี้นะครับสวยทั้งคู่นะฮะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดรถปีเดียวนะครับนี่ก็ยี่สิบสองละสวยถ้าใครหารถสไตล์นี้ใช้นะพวกเอ่อ เอส ยู วี หรืออะไรเงี้ยราคาแบบประหยัดผมว่าเล่นตัวนี้ได้เลยเอาบอกราคาก่อนเปิดสี่หกเก้าโคตรถูกเลยภายในหรูมาก
คือถ้าเรื่องดีไซน์ interior ภายในของนะพี่
โอ้กินขาด
พี่ไม่ต้องกลัวเลย เอ็ม จี นี่เอาใจผมไปเลย
ถูก อันไหนใช้ดีขับแล้วไม่พังผมว่าใช้ไปเลยไม่ต้องสนใจครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับเปิดสี่หกเก้าครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ทะเบียนห้าห้าโอ้โหทะเบียนสวยมากเออแกนเออแกนเป็นรถตู้สไตล์
เอามาดูราคาหน่อย บิ๊กดูราคาป้ายแดงให้พี่หน่อย
สไตล์เอาผาดเอาแบบน้องๆเอา
ไฟฟ้าไหม
ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปข้างในหน่อยเข้าไปข้างในหน่อย
โอ้โหเหลือเหรอพี่อ่ะผมแนะนำก่อนลูกค้าคันนี้นะครับนิสสันเอลแกนหรือเอลแกนนี่แหละเนาะออกเสียงไม่ถูก
เออ เออมันเรียกได้หมดแหละตือตือแคลนตือแคลนนี่เลย
ดูป้ายแดงให้พี่หน่อยคันนี้เท่าไหร่
หกสี่แปด
ลูกค้า มีใครสนใจคันนี้ไหมครับเปิดอยู่เท่าไหร่นะพี่ต้น
ไอ้มีคนดูอยู่เหมือนกันหกสี่แปด
หกแสนสี่หมื่นแปดพันบาทลูกค้าคันนี้ปีอะไรนะฮะขออีกที
ปีสองพันสิบสามครับอันนี้
ปีสิบสามโอ้โหยังหกแสนนะแสดงว่าป้ายแดงแพงนะ
สไตล์ อันนี้เขาเรียกว่ารถผู้บริหารแบงค์
โอ้โหเหมาะกับพี่ต้นมากครับคันนี้ผมเป็นคนขับรถให้พี่ต้นแล้วกันเดี๋ยวดูดูการที่เราได้นั่งนะฮะ
อ่ะ มีซันรูฟด้วยนี่มีทีวีด้วยโอ้โห
โอ้โห แต่แอบแต่แอบรู้สึกเฟลไปนิดนึงนะพี่คันนี้
ใครใครมางัดทีวีพังเลย
พี่ต้นครับมันไม่ใช่ไฟฟ้าสิเบาะคู่หน้าเนี่ย
ใช่ไหมเอ้ยคนขับนี่เขามาเน้นข้างหลังพี่ว่าเขามาเน้นข้างหลังแบงค์
ยังเป็นตัวจับอยู่เลยพี่โอเคก็โอเคนะพี่นะ
อืมใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้
อ่ะลูกค้าครับคันนี้นะครับเปิดอยู่หกแสน
ใช้ได้เลย
สี่หมื่นแปดพันบาทคันนี้ลำดับที่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งจันนี้ใครอยากได้นะครับไม่ต้องดาวน์รถได้เลยท่านใดอยากผ่อนรีบติดต่อเข้ามานะ
สี่หมื่น แปดพันบาท ใช่ แอร์แบ็ก
ห้ายังล้านห้าเลยนะ
ปีสิบห้าขายล้านห้าใช่ไหม
ใช่มันแพงมันมันแพง
อันนี้มือสองหรือมือหนึ่ง
มือสองมือสอง
อ๋อไม่ขายพร้อมป้าย
ไม่ขายพร้อมป้ายเหรอ
ไม่ขายนะแจ้งละในหมายเหตุนะครับไม่ขายพร้อมป้ายนะครับเพราะว่าพี่ดูแล้วเนี่ยหลักป้ายป้ายทะเบียนเนี่ยหลักแสนนะครับ
เอาป้ายออก แสนเป็นแสนเป็นแสน
เอาย่อมย่อมเลยไม่ต่ำกว่าสองแสนเนี่ยป้ายเนี่ย
ถ้าให้ป้ายไปด้วยผมว่า
อันนี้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 ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ด้วยความที่ไม่รู้นะแต่เดาๆว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่าสองแสน
แสนจริงแสนจริง ใช่เป็นแสนขึ้น
ใช่ป้ายทะเบียน
ถ้าคันนี้ไปพร้อมป้ายด้วยนะผมว่าก็แย่งกันเพราะว่าแยกขายก็กำไรละเบนซ์โอ้โหเบนซ์อะไรเนี่ยพี่
ใช่ ใช่ อันนี้ในรถในตำนานเลย
รถในตำนานเลย
เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์
เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์
เปิดอยู่เท่าไหร่เนี่ยสองหนึ่ง
เบนซ์เหลือสองแสน
ก็ยังตึงอยู่
ถือว่ายังแพงอยู่ใช่ไหมพี่
ยังตึงอยู่นะครับราคานี้ตึงอยู่ปีศูนย์หก
คันนี้ได้ไปก็ต้องไปเก็บอีกนะถ้าพี่บอกว่าตึงนะกระจกเขาชำรุดด้วยฝั่งนี้
ใช่ ใช่ก็จริงๆคันนี้ก็จะอยู่ประมาณสักแสนกว่าบาทถ้าเลยสองไปแล้วน่าว่าน่าจะตึงอยู่
กระจกชำรุด
ต้นครับหน้าร้านขายอยู่ที่สามแสนครับ
ครับ
คันนี้หน้าร้านสามแสน
ใช่ครับ สามแสน
สู้ได้นิดหน่อย
อ่านิดหน่อย
สู้ได้นิดหน่อย
ถ้าใครซื้อใช้ผมว่าซื้อได้นะคันนี้คุ้ม
อืมแต่ไม่ค่อยเห็นขับว่ะพี่
<laughs> แต่ถ้าเกิดซื้อไปขายมันก็ตึงหน่อยใช่
ไม่ค่อยเห็นขับกันเลย
เพราะต้องเผื่อเก็บงานเก็บอะไรด้วยเพราะกระจกใช้ไม่ได้
นะพี่ รุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนนะ
ใช่ครับอันนี้เรียกว่ารถอะไรเอ่ย
คันนี้ห้าหมื่นบาทลำดับที่สองศูนย์สองแปดพี่ต้น
อันนี้เป็นรถไทยรุ่งตัวทิปเปอร์เขาเรียกทิปเปอร์อันนี้ขับได้ปกตินะครับห้าหมื่นเบ็ดเสร็จหกหมื่นกว่าบาทผมเข้าใจว่าไทยรุ่งกับอีซูเนี่ยมันเป็นเครื่องตัวเดียวกันมันใช้อะไรตัวเดียวกันเลยแทบจะไม่ต่างกันเลยเพียงแต่ว่าไทยรุ่งเขาเอาไปดัดแปลงเป็นแวนแค่นั้นเองอ่าทิปเปอร์แวน
Okay.
สามจุดศูนย์ เอส อี แอล ครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับตัวนี้
ปีปีเท่าไหร่พี่
ปีสองพันหนึ่ง
ปีโอ้ปีศูนย์หนึ่ง
ใช่เลขไมล์สองแสน
ยี่สิบเอ็ดปีโอ้ยังอยู่นะเหลือห้าหมื่น
ถือว่าถูกนะห้าหมื่นไม่แพงห้าหมื่นไม่แพง
อันนี้ผมเห็นสติกเกอร์ตำรวจตำรวจน่าจะไปใช้ในราชการอยู่แต่ว่าเหลือห้าหมื่นลูกค้าทางบ้านอยากจะได้คันนี้มีคันเดียวนะครับวันจันทร์นี้เจอกัน
ใช่ นี่ แม็กลงมาให้แล้วเขาลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย
โอเคสี่ล้อนะเกินด้วยกันครับ
ครับ นะครับ หนึ่งจุดห้า mini truck นะครับตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับเป็นน้ำมันนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับเลขไมล์หมื่นเดียว
ฮะ
ปีสองพันยี่สิบ
อย่างนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมเนี่ยคันนี้
จัดได้ครับจัดได้ปกติเลยเหมือนรถปกติเลย
เอาไปลงทุนมือสองขายกันสามปลาย
นี่ฮะเขาจะติด เขาจะมีไฟมาให้แล้วแต่แต่ก็ต้องไปปรับปรุงอีกนิดหน่อยเห็นไหมฮะเรียกว่าเอาอุปกรณ์มาตั้งแล้ววางได้เลยนะฮะ
เอาง่ายๆว่าคันนี้ลูกค้าเอาไปทำเพิ่มไม่เกิน
Okay.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะไฟเฟยเขาระวางเดินสายให้หมดแล้ว
ภายในใหม่มาก
มีสวิตช์ตัวคัตเอาท์มีอะไรให้หมดเลย
นี่ฮะ ไอติมไม่อ้วน
มีสวิตช์ไฟ
คุณคุณเหมือนมาเปิดบูธเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคนละคันคนละคัน
ผมกำลังนึกอยู่ว่าใช่ไหมแต่ไม่ใช่อ่า
คนละคันคนละคันนะฮะไอติมไม่อ้วน
อ่ะ
ผมบอกว่าใครใครที่หารถประมาณนี้อยู่นะต้องรีบมา
สองแสนสาม พี่มือหนึ่งป้ายแดง
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ
เจ้าเจ้าแครี่เจ้าแครี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ปีเนี้ย
อันนี้
สามกว่าไหม
อ่ารู้ไม่เต็มร้อย
อ่า
นั่นแหละสามกว่า
ซื้อมือหนึ่งป้ายแดงลูกค้าต้องเอาไปบิ้วอีกประมาณเท่าไหร่ครับพี่ต้นดูจากข้างหลังแล้วเนี่ยประเมิน
ซื้อมือหนึ่งใช่ไหม
ถ้าเขาซื้อมือหนึ่งเขาจะต้องเสียรถมือหนึ่งประมาณสามแสนกว่าบาท
โอ้ย อันนี้ประมาณหกเจ็ดหมื่น
อ่าลูกค้าดูนะ
เนี่ยทำตรงเนี้ยต้องมีหกเอ้ยต้องไม่ต่ำกว่าห้าแล้วกันเอางี้ผมไม่ได้มั่วมั่วก็คือมั่วนั่นแหละเดาเอาว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่าห้าหมื่น
ไม่น่าต่ำกว่าห้าหมื่น
ใช่ไอ้นี่ไอ้ตู้ข้างหลังเนี่ยเผลอๆเป็นแสนด้วย
ไม่น่าต่ำกว่า อืม
ถ้ามีพวกอุปกรณ์ข้างในนะ
เล่นมือหนึ่งเนี่ยเอาไปทำมีสี่แสนแน่นอนมีเลขสี่
ถูกต้อง
สี่กว่าด้วย
ถูกต้อง
อืม
จบเบ็ดเสร็จน่าจะจบอยู่ประมาณสักสองหกสองเจ็ด
อ่าลูกค้าคันนี้ผมเปิดเพียง
เนี่ยฮะ อย่างที่บอก
สองแสนสามนะ
มันเป็นตัวใหม่แล้วแบงค์
อ่ะหน้าใหม่
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหน้าใหม่แล้วตัวนี้มันจะน่าจะออกแบบใหญ่ๆหน่อยห้องโดยสารกว้างขึ้นนะครับข้างในจะกว้างขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอุปกรณ์ภายในนี้จะแบบดูขยับขยายนะครับนานๆจะมีเข้ามาทีรถอย่างนี้
อืม ขยับรถจะนานๆเลยโคตรนาน
ใช่ ใช่
นานมากกว่าจะเข้า
แต่ก็แต่ก็มันจะมีมันมีอีกนะแต่เอาออกมาแค่คันเดียวก่อน
พร้อมใช้เลย แสนเก้าลูก
แสนเก้า
พี่พี่เจน่าอะไรแสนเก้ามีด้วยเหรอ
สองจุดห้า เอ็กซ์ วี ครับปีหนึ่งศูนย์นะครับแสนเก้านะครับเลขไมล์แสนสี่
โอ้โห ลำดับที่ยี่สิบเก้าลูกค้าคันนี้วันจันทร์ยี่สิบเก้านะลำดับที่ยี่สิบเก้าเข้าลาน
โอ้ คันนี้ตัวท็อปเลย สองจุดห้า เอ็กซ์ วีซันรูฟด้วย
โอ้ย ดูราคาพี่ล้านกว่าบาทเหลือแสนเก้าปีอะไรครับวันนี้ปีสองพันสิบเท่าไหร่พี่
สองพันสิบอ๋อ สองพันเก้าจุดสองพันสิบ Okay.
โอเครถปีศูนย์เก้าจดปีหนึ่งศูนย์ลูกค้ารถราคาหายไปล้านหนึ่งแล้วกันตีเฉลี่ยไปราคาหายไปล้านหนึ่ง
ใช่ศูนย์เก้าจุดสองพันสิบ ใช่ คันนี้แบบโอ้โหถือว่าสีขาวเป็นสียอดนิยมเลย
ภายในเป็นไงพี่เดี๋ยวขอแอบส่องก่อนไม่รู้มองเห็นไหม
ภายในสวยเป็นสีครีมตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีดำ
พี่คันนี้มีโดรนมาไหมอ่ะมีโดรนไหมมีแตะมาบ้างไหมคันนี้
มีมีมีเป็นรถเกรดดี
โอ้แจ๋วว่ะ
สองศูนย์เจ็ดสี่
พี่ต้นครับสามแสนปลายๆแล้วกันสามแสนเจ็ดกับสามแสนแปดคันนี้ราคาเปิดไม่รู้ว่าความต้องการลูกค้าเนี่ยแนวไหนจะมาเอาไปแต่ถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวมาดูกันคันนี้
ใช่ อันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับดีเซลถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้นะครับ
นี่นี่เดี๋ยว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 ทำให้ดูแป๊บนึง
เห็นแล้วพอเปิดประตูมันจะไหลออกมา
ลูกค้าครับดูนะเดี๋ยวพาดูข้างในด้วยคันนี้ใครที่ไม่เคยเห็นเหมือนผมนะ วี แปดสิบ ออโต้ฮะตัว
ใช่
ที่พักเท้าขึ้นมาให้เหยียบ
อ่า
ของไม่ออโต้นะประตูแมนนวล ภายใน
อันนี้เบาะเดิมๆ
ภายในใหญ่นั่งได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดที่นั่งลูกค้า
อ่าเบาะเดิม
ใหญ่ไหมครับพี่ต้น
ประตูสไลด์ซ้ายขวา
นี่มันกึ่งมินิรถตู้นะมินิแวนปะ
ใช่เบาะมันไม่ใหญ่เท่าไหร่เบาะนั่งไม่สบายนะน่าจะแบบนี้นะ
ไม่ไม่ค่อยสบายเบาะแนวนี้นั่งนั่งปวด
ไม่ค่อยสบายมันไม่ใช่เบาะวี ไอ พี ฮะแต่
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับโดยสารหรือวางของมากกว่า
ก็สามแสนนะพี่เอาอะไรมากสามแสนกว่าบาท
ใช่โคตรถูกเลย
อืม
ออโต้ด้วยดีเซลด้วยโอ้โหประหยัดฮะผมบอกเลยวิ่งใช้งานแป๊บเดียวนี่คุ้มเลยนี่เป็นรอบวันไหนรอบรอบพิเศษใช่ไหม
อันนี้รอนะฮะ
รอฮะ
ใช่
นี่ก็เป็นรถใหม่เข้าใหม่หมดเลย
เข้าใหม่หมดเลยลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปประมูลมอเตอร์ไซค์แล้วนะ
สิบหกคันนะครับ
ผมจะพาไปประมูลมอเตอร์ไซค์แล้ว ก็ท่านใดเตรียมได้เลยนะมอเตอร์ไซค์สิบหกคันเดี๋ยวมาดูว่าพี่สมชายจัดรถคันไหนให้เข้าบ้าง
ครับสวัสดีนะครับผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับผมเห็นว่ามีรถนะครับที่ถูกยึดจำนวนมากดังนั้นนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่และไม่รู้จะหาผู้ซื้ออย่างไรท่านสามารถส่งรถเข้าประมูลกับที่สยามอินเตอร์การประมูลได้หรือท่านต้องการจะขายรถเราก็มีบริษัทในเครือนะครับสามารถซื้อรถกับท่านได้ในราคาที่ท่านพอใจสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับมีโครงการ For Pan ให้กับเพื่อนๆและมีการอบรมแนะนำวิธีการขั้นตอนต่างๆที่ท่านจะทำรถมือสองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแถมจะมีวงเงิน For Pan สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดเต็นท์รถและสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการรถนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องดาวน์ออกรถได้เลยออกรถศูนย์บาทผ่อนเป็นระยะเวลาแปดปีฉะนั้นท่านใดที่ต้องการซื้อรถในราคาถูกสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หรือติดต่อที่ ไลน์ แอท เอส ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เรียนเชิญนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับ